Minecraft One Block Lucky Block Part สอง
เขาไม่ได้ต่อมานี่ล่ะไม่ต่อ ต่อให้มันแบบไปถึงสักทีเหรอเฮ้ย
ก็ฉันต่อข้างๆนายไงจะได้อยู่เคียงคู่กันไม่รู้เหรอจะได้อยู่เคียงคู่กันไม่รู้เหรอ
เคียงคู่กันไม่รู้เหรอ
แล้วเอาคันเบ็ดมาเกี่ยวหน้าผมทำไมวะเนี่ย
ตกปลาอยู่
ตกปลากับตีแกสิเออตีมาหน่อยดิ
โอ้ ย
มาเปิดกล่องกัน อะไรเนี่ย
และ
ปิ๊กปีปิ๊กปิ๊กปีปิ๊ก
เสียง
โอเคไม่น่าจะใช่
โอเคผมได้ผมได้ดินเพิ่มมาแล้วฮะ
ดูดิปิ๊กปีปิ๊ก
ต่อไปไหนต่อเนี่ยทีนี้
โอ้ตาย อ่ะทางนี้ก็แล้วกันไอ้ตรง
หิมะไหมเราไปร้อนมาแล้วเราไปหนาวหนาวมาก
โอ้โห
อ่ะได้ได้ได้หิมะนะ
ต่อด้วยร้อนก็หนาวต่อยังไงเนี่ยฟาร์มเธอมาบังทางไปนะ
ก็ว่ากดชิปดีแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายก็ร่วงอยู่ดีฮะ
เปล่านายอะ ขาไม่ดีเอง
สงสัยฉันแก่แล้วไงเขาเข่าไม่ดี
อ๋อภาพภาพแห่งความตายกำลังลอยอยู่
โอ้โหสวัสดิภาพจริงๆไปเลยวิ่งหนีมันไปอยากแน่จริงมีกำลังใจอยากข้ามก็ข้ามมา
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ถึงไหม ถึงไหม ไม่
อุ้ยตายโซล่าทำอะไรทำอีกดิทำอีกดิ
มันยังพยายามอยู่อีกเหรอเนี่ย โอเคผมถึงแล้ว
เฮ้ย
เออ เออ ไปไป ไปไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้อะไรน่ะเมื่อกี้ฉันเห็นฉันเห็นนะฉันเห็น
เห็นอะไรนะครับ
โซล่าเมื่อกี้ เมื่อกี้เราเห็นนะ
เห็นอะไรฮะเห็นอะไร
โซล่านั่นสิ
เล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากรู้
โซล่ามันดึง creeper ลอยฟ้าตกลงไปแล้วอุตส่าห์กระเด้งโดดขึ้นมา
นี่นะ นี่ไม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 ่นี่คูกะนายอยากรู้ว่าเห็นอะไรใช่ไหม
เออ
ของของในตัวนายอ่ะทิ้งให้คุณกิฟเก็บให้หมดเลย
มาส่งมา
ฉันไม่อยากเห็นแล้วถ้างั้น เอาดูของในกล่องกันเถอะโอ้โหแต่ละอัน
โอ้
สุดจับใจจริงๆเลย
snowball เหรอ
โอ้มีแค่นี้เอง
มีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ต้องไปเปิด lucky block ตรงกลางดูหรือเปล่า
เห็นเขาเปิดไปแล้วนี่คุณเอ่อโซล่าเนี่ยโอเคลองดูแล้วกันโอ้โหไม้เพียบเลยไม้พึบเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
lucky block แห่งไม้
ใช่ครับใช่
จุดฟาร์มไม้ดีกว่าโหทำไมครูได้อยู่คนเดียววะ
ก็ผมเก่งไงผมก็เลยได้
โอ๊ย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 
อะไรอ่ะ
เกาะไว้
ผมตีคุณเหรอเมื่อกี้ผมตีคุณเหรอ
เออสิ เออสิ
เอาก็แล้วคุณเข้ามาใกล้ทำไมเล่า
ก็เราอยากได้บ้างคุณครูก็แปดร้อยแล้วอ่ะมันเป็นไม้แบบไม้ไม้แพงน่ะมันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้ไม้ดิบล่ะ
อ๋อใครหย่อนอะไรลงมาข้างหน้าผมวะเนี่ย
โอ้โหเกิด
นายได้คือครูได้หรือเปล่าเผื่อของที่ครูตีออกมาได้ lucky block น่ะ
ถามหน่อยเหอะถามหน่อยเหอะคุณคิดว่าผมตาบอดขนาดนั้นเลยไม่เห็นคุณโยนเนี่ยฮะ
อ๋
โยนมาจะจ่าตายังมี
เราไม่ได้โยนอะไรเลย
อ
อ๋อเหรอ โอ้โหโอ้โห
อ๋อนี่กล่อง
นี่คือไม่ได้โยนใช่ไหมออกมาจากตัวคุณจะจ่าตาเลยเนี่ย
นี่กล่อง
เพอเจอ
นี่กล่องแร่
คุณโกหกนะเนี่ย โกหกไม่ดีนะเกมบุรีจะหย่อนมาให้ผมทำไมวะ
เฮ้ยโซล่ารอเพื่อนไปดูด้วยเฮ้ย
มีแต่แร่ไอเนี่ย
แรกก็ต้องดีอยู่แล้วเปล่า
ดู
อืมแต่ดอก
เขาตีไม่รอเพื่อนเลยครับคุณกิฟต์จัดการด้วยฮะ
ตีไม่รอเพื่อนอะไรถึงรอก็แย่งกันตีอยู่ดีหรือเปล่า
อ๋อดูดูมีการยืนกดดัน
เอา ให้คนอื่นตีฉันก็อดนะสิ <laughs> นั่นไงไม่ขึ้นแล้วโอ้โห
<laughs> ใช่ใช่
พ่อหนุ่มโซ
อืม
อะไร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 เกิดอะไรขึ้น ฮะ
เนี่ย
ใครฆ่านาย
โซล่ามันเดินตัดหน้าเราตอนตีบล็อกลักกี้แล้ว <laughs> ล่วงลงไปอ่ะ
แม่มเอ๋ย
บอกแล้วให้เก็บของมีค่าไว้ในกล่องหอยไม่เชื่อ
จะเก็บยังไงอะกล่องเต็มอยู่แล้วน่ะชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองนี่จะแน่นหมดแล้วมั้ง
ของมี ของมีค่า ไอ้นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกอย่าพุ่งมาทางนี้ฉันกำลังต่ออยู่ แกอย่าพุ่งมาทางนี้ แกอย่าพุ่งมาทางนี้ฉันกลัว
กลัวอะไร เราเป็นเพื่อนกันจะกลัวอะไร
เป็นเพื่อนก็กลัว
ชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรชั้นสองยังไม่มีแทบของแทบไม่มีเลยบอกของเต็มเดี๋ยวไปตีเหนียวเลย
จริงๆแล้ว
ตัดสะพานไม่ทอละเขาจะได้ไม่ต้องข้ามมา
เดี๋ยว
สภาพตรงนี้ดูเป็นวิหารมากเลย
ตัดสะพานไหมระเบิดสะพานไปเลยแต่ว่าเราต้องทำแล้วแหละ
มีที่
Hello. เออ
มีที่ไหนอะมีที่ไหนขอระเบิด
เตรียมตัวไว้
ยา
เร็วเร็วเร็วธนูมา ลูกธนูยิง
เอา
ยิงยิงไงวะ เอา
ยิง
ดึง
มาตี
ไม่โดน เฮ้ย
มันต้องตีป่ะ
อ๋อเป็นสมุดแรกฮะสมุด enchant
เอ๊ะ
ฮะตีได้สมุนเอนชาน
คลิกขวาครับคลิกขวาคลิกขวาเออจะเจอสมุด
อ๋อซื้อเนี่ย enchant
ซื้อสมุด
เย้ย
sharpness โอ้ อุ้ย
เออ เออ
ทำไมมันลอยขึ้นไปอ่ะ
ใช้อะไรอ่ะใช้อะไรซื้ออะครับ
เฮ้ยมันไม่ลอยขึ้นไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
โซลานี่นายดึงเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ไหนดึงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
นานี้
เขาลากได้ฮะ
แล้วมันล่วงเล่าโซลาจะเอากลับบ้านเหรอแล้วมันล่วงเล่า
บ้า บ้าเอ้ยเอากลับคืนมา
ใจเย็นก่อน
แล้วจะเอากลับคืนมายังไงเนี่ยฮะ
ลาก นี่ไง
เออ
อย่างนี้เลยแล้วกันนะ
พาอย่าพาน้องกลับบ้านอย่าพาน้องกลับบ้านขอร้อง
เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรบ้างครับแต่นั้นผมผมเห็นไม่ชัดเลย
อุ้ยอันนี้น่าซื้อปีก ปีกน่าซื้อมิดปีกกระพุ
ปีก
นี่ไงตัง หยิบไปให้หมดเลย
ที่แท้ก็เราก็รู้แล้วว่าตังเราไว้ที่ไหน
เอ้ยอีโซล่าเอามา ตังของนายคนเดียวไม่เดียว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 
อะไรอ่ะ โอ้ย
เปิดไม่ทีตังหมดตู้เลย
คุณคุณก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าใครรูดไป
คือคุยยา ยาเราจะวิ่งผ่านอยู่ตีก่อนเดี๋ยวเราล่วง
อ่าโอเคโอเคโอเคครับผมไม่กังวลหรอกนะว่าตัวคุณกิฟเดินมาแล้วจะอะไรแต่อีโซล่าเนี่ยเดินมาแล้วแบบ
อย่า
มันจะตีเราหรือเปล่าวะ
อย่าเล่น อย่าเล่นมันที่จำไม่ครู
ไม่เป็นไรเกรงใจว่ะพูดตรงๆ ฉันไม่อยากเล่นอะไรกับแกทั้งนั้นแหละแกเดินมาน่ากลัวมาก
เราจะไม่มีวันตกไปตาย
ไม่จริงฮะไม่จริงถ้ามีโซล่าอยู่ไม่มีไม่มีทางเป็นแบบนั้นฮะ
เอาหญ้ามาใช้
เอาหญ้ามาใช้ปูตามทางไป
ใช่มันใช้ให้เป็นประโยชน์
เออใช้ให้มันมีประโยชน์หน่อยเออเดี๋ยวอะเราต้องไปตรงไหนต่อฮะ
นอนก่อนดีกว่า
เออนอนก่อนดีกว่า
หรือว่านอนก่อนไหม ฝันดีนะครับทุกคนฝันดีฮะโอ้โหแล้วดูผมต้องมานอนสลับดมเท้ากับโซล่าเนี่ย
เออกินเหม็นมาก
อากาศดีจริงๆแต่เมื่อเมื่อคืนกลิ่นอะไรเหม็นๆเหมือนกลิ่นปลาเค็ม
กินเหม็นมาก
บังกี้จำก็บังกี้จำมา
เป๋าปลาเค็ม
แกมั่นใจนะว่าแกจะทำได้ Ladies and gentlemen วันนี้นะครับเราจะมาจะ
ดึง ดึงเหมือนเหมือนหัวชน
ประเด็นคือมันยังไม่ทันได้พูดจบเลยบอกว่าเออจะโชว์การแสดงให้ดูซะหน่อยมันดันผลักร่วงไปเลย
ทำไมไม่ยืนกลางสะพานหน่อยมั้งครู
ไอ้บ้า Ladies and gentlemen นี่คือโชว์ที่ดีที่สุดของพวกเรา บันกี้จัมเอา
กระโดดเพื่อ
เอา
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
จะกระโดดทำไม
จุดๆก็
เอาก็
ไม่ใช่
อยาก
นึกว่า เอาก็นึกว่ามันได้แล้วปะโถ
เล็งกันเล็งเล็งเล็ง
เล็งดีๆเล็งดีๆง้างดีๆ
ฮึบ
เฮ้ยง้างไม่แม่นเลย
สูงกว่านี้ สูงกว่านี้
เออโอ้
เออ
เอา
เออ
โอ้โห
เอาหลุดมือ
อืม
หลุดมือ
เต็มตาทะลุจอ
หลุดมือสงสัยจะได้แค่ทีเดียวแล้วมั้งตอนนั้นอ่ะอุ้ยนี่ไงมี creeper อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปล่อมาให้
โอ้โหไม่เล่น
อย่าไปล่อมาให้ด้วยนะ
คนที่หันมามันไม่ใช่ creeper ว่ามันเป็น
ซอมบี้พูดเหรอ
skeleton วะ เอ๊
ไม่เห็นจริงๆเหรอไม่เห็นชุดสีม่วงๆสนุกโปรเหรอ
เห็นดิ แต่เขาไม่สนเราไง
มันเริ่มง้างแล้ว
เฮ้ยอย่าง้างอย่างง้างพี่
ง้างแล้วนะ
คลิปพี่คลิปเออมาแล้วพี่มาแล้ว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  Show me yourself
เดี๋ยวไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ผี
Give me a sign เฮ้ย Show me yourself ได้ผลได้ผลแล้วโซล่า
มันไม่ใช่ผี เอ้า
มามาสิครับพี่เออมานิดนิด
อ้าวอุตส่าห์เดินไปหา พอแล้วพอแล้ว
แม่งเฮ้ยเรียกเรียก creeper ซะเรียกเป็นผีเลย
เอาเอามันยัง
โชมีโน
โซล่า
ตามอยู่มัน
เซล
เร็วๆเข้า
ยังตามอยู่มันยังตามอยู่เออเอาสวยแล้วสวยแล้ว
ได้แล้วได้แล้วระวัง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 เฮ้ยมันมาแล้ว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 มันระเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไง ยังไงเอาแล้ววิ่ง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  พยายามเข้าพยายามเข้าโกยไปโกยไป
เฮ้ยโซล่าแล้วแล้วแล้วโซล่าระวังตัวนี้อยู่นู่นโซล่าอีกตัวนึงอยู่นู่นเออเออ
เร็ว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 เอ อ
โซล่าเห็นมาวิ่ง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 ลั่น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  for you ไล่ลั่น for you
แม่เอ้ย
ทำไมมาเล่นอะไรเสียงตาย
เล่นอะไรกันไอ้พวกนี้เนี่ย
ถามตัวเองดีกว่าไหมไปล่อมันมาทำไมเนี่ย
มาเดี๋ยวเราจะต่อไปทางนี้ให้ไม่ดิโซล่าต่อให้ใหม่
อยู่ดีๆก็ขี้เกียจเฉยทั้งที่ก็อาสาตอนแรกอะไรวะเนี่ย
ไปตรงหิมะนะโซล่าไปตรงหิมะ มาแล้วโอ้ lucky block สายรุ้ง
โอเค
ตีแล้วมัน
เออ
rainbow lucky ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
โอ้โห
เราได้แผ่นเสียงด้วย
มันเริ่มเลย
เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ยักษ์นี่ว่ะ
ใช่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 
โอ้
เฮ้ยเอาซอมบี้ยักษ์เหรอ
ไปไปที่ไหนก็ไป ไปที่ไหนก็ไป
โอ้ยตัวใหญ่เลยนะตอนนี้ปัดรัวๆเลยฮะเนื้อซอมบี้นี่มาเพียบเลย
อ๋อได้สีได้แผ่นเสียงได้อะไรอย่างเงี้ย
ตอบอะไรบ้างนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหในตัวมีแต่ผงสี
เออเออ
โอ้ย
กูก็ว่าอยู่ทำไมตอบอะไรมาไม่ได้แล้วเต็มไปหมดแล้วในตัวเนี่ยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ขยะนั่นเลยขยะสีสัน
ว้าว
โอ้โหคุณพี่
โอ้เราได้ของดีมาแล้วล่ะ
ไป
ไป
มันมันแน่นแน่นไปหมดทั้งตัวแล้วฮะกลับบ้านไป
แล้ว
มันแน่นออก
เอาของไปเก็บก่อนไหมครับโอ้โหเพลง
ต้องยกออก
ไม่น่าเชื่อว่าจะฟังเคยฟัง
โอ้ยโอ้ยนานไปเดี๋ยวใจถลอก
อื้อฮือเพลง
ไม่น่าเชื่อว่าคนนี้จะร้อง
ใช่นั่นน่ะสิไม่คิดว่าเขาจะร้องออกมาได้
ว่าอันนั้นต้องอันสุดท้ายน่าจะอันนี้ก่อนนะโซล่า
แต่งั้นก็ไปก่อนเลยเพราะว่าต่อไว้นานแล้วยังไม่ได้ขึ้นสำรวจเลย
นอนก่อนดีกว่า
อ่ะนอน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 โอ้โหรอบนี้
โอ้ยทำไมมันเหม็นเหม็นน่ะโอ้ย
นอนแม่งเลย
โอ้
เหม็นน่ะ
อืม
โหสอง
โอ้ยเหม็น
โอ้โห
โอ้สองอันนี้สองฝั่งเลย
อะโซล่าหรือหรือควรจะล้างเท้าบ้างนะ
เออ
โอ้โหมันอ้วกออกมาเป็นระบบใหญ่เลย
ประเด็นประเด็นคือเราได้ได้กินเท้าโซล่าคนเดียวไงโซล่าได้กินเท้าของเราสองคน
สกปรกโสโครกจริงๆ <laughs> แกบ้างเจออะไรไหม
อืม ไม่มีอะไรเลย ที่สำคัญ ที่สำคัญ
จริงดิ
อ๋อ
เอ๊ะ
โอ้โหในกล่องมีของ
อะไรล่ะโซล่าจัง
เอ๊ะ
อะไรอะ
อ่าฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมแต่ตรงนั้นมันเหมือนมีบล็อกอะไรอยู่
เอ๊ะ
เอ่อตัวไหน
นั่นแหละไกลๆนู่นเลยนู่น
นู่นใช่ไหม เออเห็นเห็นเห็นเหมือนกันเหมือนกัน
โซล่าหลอกเราเราให้ดูแล้วจะผลักเราไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เห็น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 จริงเห็นจริง
ไม่
นั่นไงตรงนั้นไง
ก้อนดำๆตรงนั้นอ่ะคืออะไร
เราไม่เห็นน่ะ
ตรงนู้น
ไกลไกลไกลแบบสุดริบลิ่วเลยอะ
มา
มาเดี๋ยวผมต่อต่อเพิ่มสองอัน
เพื่อ เพื่อความจริงความจริงทำไมไม่มาช่วยต่อด้วยกันเล่า
ใช่
มันคือความรักและความผูกพันที่พวกเขามีให้กัน พวกเขาสองคนช่วยกันสองแรง ต่อไปเป็นคู่กัน ค่อยๆต่อกันไป
เราควรจะผายเขาล่วงไปนะ
โอ๊ย
ช่วยนี่ไม่ต้องพูดเลย
โอ้โห
เอาของมาเพิ่มอีก
อือหือ
เอาเดี๋ยวไปหยิบมาให้ก็ได้
พูดต่อ
หยิบมาให้หยิบมาให้อะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพวกเราเห็นนี่สองคนเห็นย่อมดีกว่าเห็นคนเดียวอยู่แล้ว
เอางี้ เอางี้ คุณกิฟ ปีกนั้นนะไม่ได้ปีกนั้นน่ะกับไม่ได้ใช้สักทีเอามาได้
ฮะ ไม่ไปซื้อเองวะ โซละไม่เห็นเราไม่เห็นจริงๆนะ
ทำไมมันเหมือน อ่าแต่ผมเห็นนะ
นะ
โซล่าของกูเห็นทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้อะ เป็ด
โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ คุกะ
นะโอเคโอเค
เอาไปต่อเลยเอาไปต่อเลย
ได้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  โอเค นั่นแหละเอาไปต่อไอ้บ้าเฮ้ย เอาไปต่อกับผีแกนะสิ
โอ้ยทำไมไม่ล่วงเลย
แกกะจะให้ฉันล่วงอย่างนั้นเหรอ
ใหญ่นี่เป็นคนเอามาให้นี่
อ่าอันนี้อันนี้ของจริง
แย่มาก
อันนี้ของจริงกูอ่ะ
ขอของจริงจริงๆนะเออสบายใจขึ้นมาหน่อย ฉันว่ามันก็เราก็ต่อมายาวเหมือนกันนะ
ไม่มีอะไรจริงๆเหรอคุณนายไม่ได้คิด
อาจ
ตาฝาดไปเองแน่นะ
ไม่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 ได้ตาฝาดแน่นอนเห็นชัดเจนเลยเห็นชัดเจน
จุด จุดดำๆอยู่นี่ จุดดำๆตรงนั้นน่ะ
มีจุดดำๆด้วยเหรออีสุกอีใสเปล่า
ไม่
ไม่ใช่
เอาเขาบินไปแล้วเขาบินไปแล้ว
อ่ะบินไปแล้วเหรอ
เอาเขาหายไปแล้ว
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ไม่เห็นมีเลยอ่ะนาย
เอา แล้วเขากลับมาได้
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอะ
เอา หรือมัน
บินมาทั้งไกลไม่มีอะไรเลย
หรือมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ฉัน ฉันว่าพวกเราไปไปแค่ไหนเราก็ไม่ถึงแล้วล่ะไปกลับเถอะ
เอาล่ะ มา เราไม่น่าจะได้เห็นเขาอีกแล้วด้วย
ใช่ใช่เขาน่าจะหายไปเลยอะ ปล่อยเขาไปเอาเขาบินกลับมาแล้วโอ้โห สาเมื่อกี้ผมผมผมเห็นช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ฮะผมเห็นแมงเม่าบินเข้าตอด ประชาชีฮะ
โอ้โห
ผมเห็นแมงเม่าบินตอดโซล่า ผมผมเห็นแบบแต่ตาตาเลยแบบช็อตเด็ดกีฬาแชมป์มากแมงเม่าบินปักเอื้อ
อะไรอ่ะ
แล้วจากนั้นผมก็เห็นเขาล่วงไป
เลวที่สุดโอ้ย
ไปซื้อดิดิซื้อปีกกันมาดิคนละอันกับพุแต่เวลาตอนตกอะอย่าลืมบินกันแล้วกันอย่าลืมนะว่าตัวเองบินได้
จบก็สวยจริงๆน่ากลัวมากฮะถ้าลืมว่าตัวเองบินได้นี่เป็นอะไรที่ย่ำแย่สุดๆไปเลย
เราเตือนคุณนั่นแหละคุณน่ะตัวดีแล้วที่จะลืมนะว่าตัวเองบินได้ จะได้ไม่ตายตกอีก อ้าวโทรซื้อเราได้เลเวลเอ๊ะ
โอ้ยจำวิธีบินไม่ได้
กดแช่วิ่งกระโดด control แล้วตอนสยายปีกก็ก็บินน่ะ
สยายปีกเหมือนแมงสาบใช่ไหม
เออนั่นแหละโซล่า
เอ
มันสยายปีก
เอ อบินกันไปแล้วลาก่อน
อโอ้ย โอ้ยเอาว่า ได้จริง
เอ้า อะไรอ่ะ
ตอนไหนจะลงไหนก็อย่าหัวลงสิวะ
ไหนผมผมลองดูที่ผมลองวางเดิมพันกับเหรียญนี่ดู
รึบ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  ว่าแต่ใต้ใต้เกาะมันไม่มีอะไรจริงๆเหรออ๋อเดี๋ยวนะไปดีเอ็น
โอเคมา
อีกแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยเห็นไหม สู้กับมังกรในดีเอ็นแล้วเราก็สามารถบินสู้กับมังกรได้ดิอย่างเงี้ยใช่ปะ
เออ
อืม
เออ
เออเอาดาบไปตีเลย
ค่ะ เดี๋ยว part นี้กิฟคุณครูโซระก็คงต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ติดตามรับชมกันใหม่ใน part หน้านะ มาดูกันนะคะว่าเราจะสู้มังกรได้หรือเปล่า ถ้าอยากเห็นคลิปของช่องนี้ก่อนใครอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบได้เสียงหัวเราะก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ถึงฉากที่ชอบที่สุดให้กิฟด้วยนะ เวลากิฟเห็นคนชอบฉากที่กิฟตั้งใจทำเนี่ย กิฟจะรู้สึก happy แล้วก็มีกำลังใจในการทำต่อมากๆเลยค่ะ เอาละสุดท้ายอย่าลืมติดตาม part ต่อไปด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สติกเกอร์ลาย gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ